อยากจะฝากเลี้ยงอะค่ะ พูดยังไงดีคะครูเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้นะคะพลอยมีประโยคเด็ดๆนะคะ ให้คุณสามารถฝากเลี้ยงได้ค่ะ อันดับแรกก่อนเราจะฝากเลี้ยงอะไรอ่ะถ้าเราจะฝากเลี้ยงแมวของเรานะคะ เพราะเราจะไปต่างจังหวัด เราสามารถบอกเพื่อนบ้านได้ว่า Can you take care of my แล้วก็ใส่สัตว์ของคุณค่ะ Can you take care of my cat? Can you take care of my cat? Can you take care of คำว่า take care of นะคะ แปลว่าดูแล ก็คือช่วยไปดูแล ช่วยไปแบบเลี้ยงให้หน่อยในช่วงที่ฉันไม่อยู่ Can you take care of my cat? ในโครงสร้างนี้นะคะ สามารถใช้กับน้องหมาได้ด้วยเช่นกัน โอเค ไหนลองพูดตามนะคะ Can you take care of my dog? Can you take care of my dog? นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ เรายังสามารถใช้กับเด็กๆได้ด้วยคุณแม่จะไปปาร์ตี้นะคะ ก็เลยเอาลูกไปฝากเลี้ยงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เลยพูดเป็นภาษาอังกฤษกับคุณพ่อคุณแม่ว่า Can you take care of my kid? Can you take care of my kid? Can you take care of my kid? หรือโครงสร้างอีกหนึ่งโครงสร้างนะคะ ที่สามารถขอร้องแบบสุภาพ แบบให้เราเป็นคนไม่ดูถอยนะคะ สามารถพูดได้ว่า Would you mind taking care of my จุดจุดจุดในจุดจุดจุดนี้นะคะ สามารถใส่สิ่งที่คุณอยากจะฝากเลี้ยง ฝากดูแล ฝากดูให้หน่อยนะคะ ได้เลย อย่างเช่น Would you mind taking care of my cat? Would you mind taking care of my dog? Would you mind taking care of my kid? หรือ Would you mind taking care of my house? Would you mind taking care of my garden? Would you mind taking care of my car? จะฝากให้ดูแลอะไรนะคะ สามารถใช้โครงสร้างนี้ได้เลย และดีกว่านี้นะคะ ก็คือใส่ส่วนขยายไปว่านานแค่ไหน เขาจะได้รู้ว่าไม่ต้องดูแลไปตลอดชีวิตนะคะ อย่างเช่น 2 อาทิตย์ 1 สัปดาห์ ก็ใส่คำว่า for 2 weeks หรือ for one week หรือ for 2 days 2 วัน 2 วัน for 2 days หรือ for this week สำหรับสัปดาห์นี้ หรือสุดสัปดาห์ for this weekend นะ for this weekend ทำไมพลอยถึง gen ล่ะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณเข้าประโยคใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ Would you mind taking care of my kid for this weekend? Would you mind taking care of my kid for this weekend? Would you mind ปุ๊บนะคะ กริยาที่หลังคำว่า mind คือ verb ing ดังนั้น taking นะคะ ไม่ใช่ take โอเคไหมคะ และนี่ก็เป็นวิธีการฝากเลี้ยง 2 แบบสวยๆ ให้คุณสุภาพ ให้คุณสามารถใช้ได้ และก็ไปฝากใครดูแลหรือเลี้ยงอะไรก็ได้ด้วยโครงสร้างนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบคุณใช้เป็นแล้วนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า yes มาเลยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะพลอยจะได้รู้ว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะคะ และเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปพลอยจะเอาเรื่องราวอะไรดีๆ มาให้คุณพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้น ก็รอติดตามกันนะคะ หน้าเพจ EnglishSmile แล้วพบกันในคอนเทนต์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีวันที่ดี Bye ladies.
ได้ด้วยคุณแม่ไม่อยู่คุณแม่จะไปปาร์ตี้นะคะ ฝากเพื่อนบ้านเลี้ยงลูกแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยฝากเพื่อนบ้านอันตรายไม่เอา เอาใหม่ ฝากใครดีวะ หนึ่งสองสามคุณแม่จะไปปาร์ตี้นะคะ ก็เลยไปฝากลูกนะคะ กับใครดีวะ กับพ่อแม่ อ๋อโอเค กับพ่อแม่ กับเพื่อนรัก กับพ่อแม่ เออ อ่ะหนึ่งสองสาม Would you mind taking care of my อ่ะหนึ่งสองสามสามารถใช้โครงสร้างว่า Would you mind taking care of my house? My house ไปแล้วนี่หว่าหมายหนึ่งสองสาม Would you mind taking care of my house? จะฝากให้ดูหนึ่งสองสามค่ะสวัสดี Would you mind มีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ อย่าลืมเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกรุณาพิมพ์คำว่าอะไรดีวะอ่ะหนึ่งสองจะได้รู้ว่าทุกคนเข้าใจหนึ่งสองสาม
Is it wrong to say I want you back? Yeah, my heart gets cold. I need you when the lights go low.